นาค่ะแต่หนูไม่มี connection เรื่องนี้
ก็ ก็อย่างอย่างที่เขาดินหนองแสงพอดีครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ยุทธไม่ว่างแต่ว่าธรรมดาของพี่จีวันอ่ะเราก็ล็อกล็อกล็อกได้ของเพราะว่าก็ถึงบอกว่ามีแต่ละคนก็จะมีงานพอดีเที่ยวนี้จะมีคอนเสิร์ตวันที่สิบเก้าก็เลยพี่จีวันบอกไม่อยากจะคล้ายๆว่าเสียสมาธิทุกครั้งมาก็มันไม่ใช่เป็นแค่ดนตรีแต่เป็นดนตรีธรรมะแล้วเด็กชอบชอบกันมากอืมก็พยายามก็พยายาม
เดี๋ยวแม่อ้อไปไอ้ไอ้ที่วิ่งไปทางแม่อ้อหน่อยค่ะ
อ่าแม่อ้อแม่อ้อเชิญวันนี้มาสี่เอาเท็ดดี้มาด้วย
เดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่ได้ขอบคุณอีกท่านหนึ่ง
อ่า
ครูน้ำค่ะ
อ่าใช่เออใช่คือเนื่องจากที่เขาดินหนองแสงเนี่ยครูน้ำก็ไปเชิญโบให้ให้เด็กๆให้ลูกๆได้ได้นอนกันครูน้ำก็บอกว่าเออพี่นุ้ยอยากให้ผู้ปกครองเราก็บอกบอกว่าโอ้เราไม่ได้แหละเพราะว่าเรามีเรารับผิดชอบข้างนี้นะฝั่งนั้นน่ะเป็นของทางพระสงฆ์นะเราเราไม่เราไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเราก็เป็นวิทยากรรับเชิญแล้วก็เหมือนเป็นแขกไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเข้าใจ
เราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเรามาทำค่ายของเราเองก็แล้วกันเราอยากอยากเชิญใครเราอยากเอาอะไรที่เราคิดว่าเหมาะว่าดีเราก็อัดได้เต็มที่เออ
ใช่ค่ะครั้งนี้ก็เลยมีโอกาสเพราะว่าลูกๆไปเล่าตั้งแต่คราวที่แล้วเรารู้สึกว่าอะไรอะ Singing Bowl มาไม่รู้จักอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่อินแต่พอวันนี้ได้ได้มาฟังเนี่ยก็คือครูน้ำสามารถทำให้คินคินนอนตอนกลางวันได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากก็คือแล้วก็
เมื่อวานเขาสงบ
แปลกใจนึกว่าเขาจะไปเล่นเล่นกับเด็กผู้ชายปรากฏว่านั่งติดขอบเวทีก็เลยคิดว่าคิดว่าเออเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็ได้รู้ว่าคุณครูก็เสียเวลาเวลาไปดูลูกๆเราด้วยนะคะต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะขอบคุณมาก
ค่ะ
อ่าอ่ามีใครอีกจะ
ค่ะ